สวัสดีครับ ผมชื่อนันใจปิง เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผู้ผลิตกาแฟบ้านห้วยโทน และเป็นเกษตรกรด้วย แนะนำสถานที่ครับ สถานที่นี้เป็นสนามกีฬา แต่ปัจจุบัน ก็เป็นสนามกางเต็นท์และก็ที่ตั้งอาคาร และก็ สถานที่นี้ก็ ที่สาธารณประโยชน์เพื่อใช้ส่วนรวม และก็ บางส่วนก็เป็นที่ตั้งอาคารวิสาหกิจ ชุมชนครับ และก็ สำหรับวิสาหกิจชุมชนกาแฟเราตอนนี้ก็มีสมาชิกอยู่ทั้งหมด 95 ราย และผลผลิต ต่อปีก็อยู่ประมาณ 4 ตันกว่าขึ้น และก็ ปีที่ผ่านมา ผลผลิตที่ขายได้ 3 ล้านกว่า ครับ แล้วก็ รายได้บางส่วนก็แบ่งปันให้เกษตรกร แล้วก็ เอาเป็น ให้ชุมชนบ้างเพื่อใช้ประโยชน์ เทถนนเข้าหมู่บ้านแบบเช่นอย่างนี้ครับ แล้วก็เอาอย่างปีที่ผ่านมาเราก็เอาเงินบริจาคให้ 20,000 บาท แล้วก็ เอามาเทถนนอกแตก ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาแล้วก็ได้ประมาณ 150 เมตรนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นอาคารแปรรูปกาแฟของวิสาหกิจชุมชน ลงแปรรูปกาแฟก็มีวิสาหกิจชุมชนก็สนับสนุนโดยสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนครับ แล้วก็ไปชมอาคารข้างในครับ แล้วจุดนี้เรา ได้รับกาแฟกะลาจากเกษตรกร มารับ ไว้ตรงนี้เพื่อสีแล้วก็ให้เกษตรกรมาคัดต่อ แล้วก็ไปคัดที่บ้านก็ได้ครับ แล้วก็เอามาส่งที่กลุ่มต่อมาขายให้กลุ่ม และกลุ่มก็ เช็คให้วัดความชื้นอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็เอามาเก็บไว้ที่กลุ่ม แล้วก็กลุ่มเพื่อจะจำหน่ายต่อครับ แล้วต่อไปเราก็มาดูห้องเก็บ ของ อันนี้เป็นห้องเก็บสารกาแฟ ที่เรารับจากเกษตรกรมาเรียบร้อยแล้ว เรามาเก็บไว้ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็ต่อไปก็เป็นโรงคั่วกาแฟครับ โรงคั่วกาแฟนี้เราได้สนับสนุนมาจาก โครงการ 9101 ตั้งแต่พ.ศ. 2560 นะครับ แล้วก็ ผ่านทาง เกษตรจังหวัดและก็อำเภอ และก็หมู่บ้านนะครับมาให้แล้วก็เครื่องคั่วตัวนี้ก็ ราคาก็อยู่ไม่แพงเท่าไหร่ครับแสนกว่าบาทแล้วก็คั่วได้ กาแฟก็ได้อยู่ประมาณ ไม่เกิน3 กิโลแล้วก็ จริงๆเราอยากได้เครื่องใหญ่กว่านี้เพราะว่า ถ้า3 กิโลเรากว่าจะคั่วได้เราก็ใช้เวลานานแล้วก็ฤดูกาลการท่องเที่ยวก็ออเดอร์เราเยอะเครื่องคั่วมันน้อยครับเราก็ต้องอยากได้อันที่10 กิโลครับ ครับผม ครับแล้วก็อันนี้ก็ เป็นโรงตากอบแห้งใช้พลังแสงอาทิตย์ อันนี้ก็เป็นถังหมักกาแฟเพราะว่าตอนนี้ เราทำกาแฟแบบพิเศษขึ้นมาเราต้องมีถังหมัก ไม่เหมือนเมื่อก่อนเราเป็นตอนนี้เรามี3 process อย่าง honey process เราก็ต้องหมัก dry process เราก็ต้องหมักกระบวนการมันก็เพิ่มขึ้นแล้วก็อุปกรณ์มันต้องเพิ่มขึ้นสนับสนุนจาก เกษตรอำเภอบ่อเกลือเพราะว่าเราเข้ากับแปลงใหญ่ของเกษตรอำเภอครับกลุ่มของเรา แล้วก็ เราไปดริปกาแฟต่อเนาะ อันนี้ก็ผลิตภัณฑ์ของเราอันนี้ก็เป็นสารกาแฟพร้อมคั่วเพราะว่าเราคัด มาแล้วคัดมาอย่างดีครับเพราะว่าเราพร้อมคั่วแล้วก็อันนี้เป็นกาแฟพิเศษด้วย โลนึงก็อยู่ประมาณ300กว่าบาท300ขึ้นอันนี้ก็แบบคั่วแล้ว อันนี้ก็ผลิตภัณฑ์ของเรา เป็นกาแฟ มันจะมีคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มมันตามออเดอร์ของลูกค้าที่สั่ง กาแฟห้วยโทนนี้ สามารถสั่งที่ไหนก็สั่งได้ที่เพจคนฮักห้วยโทน59แล้วก็ตลาดออนไลน์ครับแล้วก็ อีกที่นึงก็อุทยานหลวงราชพฤกษ์เชียงใหม่แล้วก็ร้านกาแฟแถวน่านก็มีขายหมดครับ แล้วก็ดริปกาแฟครับ กาแฟ ส่วนกาแฟเราก็มีส่วนมากที่เอาไปดริปเป็นกาแฟร้อนก็ส่วนมากก็เอากลางกับ อ่อนแต่เข้มส่วนมากก็เราเอาเป็นกาแฟเย็น ครับผมเพราะว่ากาแฟเย็นมัน จะกลิ่นมันจะออกหอม เอกลักษณ์ของกาแฟเราเปิดถุงมาแล้วก็หอมแล้วครับ ครับผม เดี๋ยวเรารอชิมกาแฟครับ อุณหภูมิน้ำร้อนก็อยู่ประมาณไม่เกิน93และก็กาแฟประมาณ 12-15 กรัมต่อน้ำ160ครับ ครับผม รสชาติมันจะได้ออกมาดีครับ เขย่าเขย่ากันครับ เดี๋ยวเทครับ มันจะขี้มามันจะออก ครับ ส่วนเรื่องกาแฟก็ขอจบเรื่องไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ